วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักพลังใหม่ของประเทศไทย รถไฟความเร็วสูงรุ่นใหม่ที่ถูกออกแบบให้เร็วกว่าแรงกว่า และทันสมัยที่สุดเท่าที่ประเทศไทยเคยมีมา นี่คือก้าวสำคัญของระบบคมนาคมไทย ที่จะเปลี่ยนการเดินทางให้เร็วขึ้น ปลอดภัยขึ้นและสะดวกขึ้นแบบก้าวกระโดดไม่ว่าจะเป็นการเดินทางระหว่างจังหวัด การเชื่อมเมืองใหญ่หรือการเชื่อมต่อกับประเทศเพื่อนบ้าน รถไฟความเร็วสูงนี้พร้อมยกระดับประเทศไทยไปอีกขั้น โครงสร้างของรถไฟถูกสร้างด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย ตัวรถแบบแอโรไดนามิกลดแรงต้านลมทำให้วิ่งได้รวดเร็วลื่นไหล แต่นิ่งและปลอดภัยทีมวิศวกรไทยทำงานอย่างพิถีพิถัน ตรวจสอบทุกจุดทุกระบบเพื่อให้ได้มาตรฐานระดับโลก เมื่อรถไฟแล่นออกจากสถานีคุณจะสัมผัสได้ถึงความเงียบความเร็วและความเสถียรที่บอกได้เลยว่า นี่คืออนาคตของประเทศไทยจริงๆ และที่สำคัญ นี่ไม่ใช่แค่รถไฟแต่มันคือสัญลักษณ์ขององค์การพัฒนา เศรษฐกิจการท่องเที่ยวและโอกาสใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นในทุกภูมิภาค ประเทศไทยกำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของการเดินทาง ยุคที่ความเร็วไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่คือพลังที่ขับเคลื่อนประเทศไปข้างหน้า นี่คือรถไฟความเร็วสูงไทย อนาคตที่กำลังมาถึง และคุณกำลังได้เห็นมันเกิดขึ้นต่อหน้าตา